สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินรวมถึงพี่น้องมวลมหาประชาชนที่ทำหน้าที่ในฐานะคนไทยต้องการให้มีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งอยู่ในเวลานี้ทุกท่านนะครับพบกับรายการสามัคคีประชาชนซึ่งวันนี้เป็นรายการที่ ช่วยส่งเสริมและพิทักษ์รักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในการส่งเสริมการทำหน้าที่ของพลเมืองคนไทยและวันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งที่พี่น้องประชาชนรอคอยว่าตกลงแล้วสถานะของรัฐบาลจะมีความเป็นไปอย่างไรหลังจากที่มีการยุบสภาเพื่อจะเลือกตั้งใหม่ความพ้นไปของรัฐมนตรีทั้งหมดอยู่ในลักษณะเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่หรือหลายคนใช้คำว่าคณะบุคคลที่ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งของรัฐบาลทั้งหมดแต่วันนี้เมื่อศาลวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยถึงสถานะของนายกรัฐมนตรีผลจากการวินิจฉัยจะเป็นอย่างไรบ้านเมืองจะมีทางออกหรือไม่มีทางออก วันนี้มีสองมุมมองนะครับท่านหนึ่งเป็นนักกฎหมาย มหาชนอิสระนะครับซึ่งจะให้มุมมองสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความเป็นไปหลังศาลมีคำวินิจฉัยคุณสิทธิชัยมานะเสถียรนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านเป็นนักวิชาการด้านการเมืองเศรษฐกิจแล้วก็สังคม อาจารย์รัตนาพรธรรมโกศลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เราเริ่มต้นจากศาลรัฐธรรมนูญดีไหมครับเพราะศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ก็วินิจฉัยชัดเจน และหน้าข่าวหลายหน้าข่าวก็พูดพาดหัวว่าอวสาน รัฐบาลยิ่งลักษณ์พ่วงรัฐมนตรี ศาลรัฐธรรมนูญฟันว่าสิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีในการย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรีโดยมิชอบเอื้อคุณเพียวพันธ์ดามาพงศ์โดยตุลาการได้อ่าน คำวินิจฉัยวันนี้นะครับ วันที่ 7 พฤษภาคมเวลาเที่ยงตรง หลายคนก็มีความเห็นว่าที่ศาลใช้คำว่าเที่ยงตรงเนี่ย เป็นการบอกนัยยะว่าศาลไม่เอียง
ครับ
ศาลเที่ยงตรง
ถูกต้องครับ
แต่หลังจากอ่านคำวินิจฉัยไปแล้ว นายกสิ้นสภาพความเป็นรัฐมนตรีพ่วงอีก9คน 9 คนมีใครบ้างนะครับหลายท่านก็อาจจะสงสัย9คนก็มีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนายกิตติรัตน์ ณ ระนองพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภานายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลนายศิริวัฒน์ขจรประสาทนายสันติพร้อมพัฒน์ อนุดิษฐ์นาครทัพ พลตำรวจเอกประชาพรหมนอกนายปลอดประสบสุรัสวดี แล้วก็ยังมีครม.ชุดปัจจุบันที่ยังเหลืออยู่อีก24คน คำถามเวลานี้คือสถานะรัฐบาลหลัง ศาลรัฐธรรมนูญคำวินิจฉัยเนี่ย ยังมีอำนาจในการ บริหารราชการแผ่นดินต่อไปไหมครับ
ไม่มีครับ เพราะเนื่องจากว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไว้ชัด
ครับ
ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยได้กระทำการอันต้องห้ามตามมาตรา 218 218 ก็คือนำบทบัญญัติมาตรา
ครับ
266 ซึ่งห้ามสส
ครับ
ในการที่จะแทรกแซงก้าวก่าย ในเรื่องของการบรรจุแต่งตั้งโอนโยกย้าย
ครับ
ข้าราชการซึ่งมีเงินเดือนหรือเงินประจำตำแหน่งใช่ไหม
ครับ
เพียงแต่ว่า 268 เนี่ยมีข้อยกเว้นว่าถ้ากรณีที่ เป็นการทำตามนโยบายหรือเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายอย่างนี้ทำได้
ครับ อืม
ปรากฏศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการโยกย้ายนายถวิล เปลี่ยนศรีเนี่ยคือผลสุดท้ายแล้วก็เป็นการโยกย้ายก็เพื่อให้ตำแหน่งเลขาสมชว่าง
ครับ
และให้พลเอกวิเชียรเนี่ยพลเอกวิเชียร พพศรี
พ จน์โพสี
มาลงในตำแหน่งสมชเพื่อให้ผบตรว่าง
พลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์
แล้วเอาพลเอกเพียวพันธ์นามพงศ์ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเป็นเครือญาติที่เป็นเครือญาติเพราะอะไรเพราะว่าพลเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์เป็นพี่สาวของหญิงพจมาน
ครับ ครับ
ซึ่งหญิงพจมานเป็นพี่ชายของหญิงพจมาน แล้วคุณพจมานเนี่ยก็เป็นภรรยาของนักโทษชายทักษิณ
ครับ
แล้วนักโทษชายทักษิณก็เป็นพี่ชายของยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นพลเอกเพียวพันธ์จึงเป็นเครือญาติ
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญจึงวินิจฉัยว่าวัตถุประสงค์ในการย้ายคุณถวิลก็คือเป็นการแทรกแซงก้าวก่ายเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นคือพลเอกเพียวพันธ์นามพงศ์ซึ่งเป็นเครือญาติ
ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นการต้องห้ามตามมาตรา 218 แล้วก็ไม่เข้าข้อยกเว้นเพราะการกระทำดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องการทำตามนโยบายที่แถลงต่อสภา
ครับ
และในขณะเดียวกันเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นการใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเพราะเนื่องจากว่า คดีเนี่ย คุณถวิล เปลี่ยนศรีได้มีการไปฟ้องศาลปกครองสูงสุด
ครับ
คือฟ้องศาลปกครองกลางและศาลปกครองกลางก็พิพากษา ว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและศาลปกครองสูงสุดก็พิพากษายืน
ครับ
ว่ากรณีการแต่งตั้งโยกย้ายคุณถวิล เปลี่ยนศรีนั้นเป็นการกระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายโดยเป็นการใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบ
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้จะต้องผ่านทั้งนายกรัฐมนตรีและคณะมนตรี ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเซ็นคำสั่งที่จะย้ายในฐานะเป็นผู้บัญชาของ เลขาสมช
ครับ
มีการเซ็นคำสั่งให้มีการโอนย้ายคุณถวิล เปลี่ยนศรีมาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี และในขณะเดียวกันเนื่องจากว่าคุณถวิล เปลี่ยนศรีเนี่ย เป็นข้าราชการหัวหน้าส่วนราชการระดับ 11 ซึ่งตามกฎหมายกพนั้น การแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยจะต้องเสนอคณะรัฐมนตรีเห็นชอบด้วย ซึ่งคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบในการโยกย้ายเพราะฉะนั้น ผู้กระทำความผิดไม่ใช่เฉพาะคุณยิ่งลักษณ์นายกเท่านั้น
ครับ
ครม.ที่เข้าประชุมเนี่ยก็มีความผิด
ครับ
ตามมาตรา218ด้วยเป็นการก้าวก่ายหรือแทรกแซง เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นการก้าวก่ายหรือแทรกแซงและศาลปกครองก็วินิจฉัยแล้วว่าเป็นการใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบเมื่อเป็นการใช้ดุลพินิจแต่งตั้งโยกย้ายคุณทวีเปลี่ยนสีโดยไม่ชอบจึงถือได้ว่าเป็นการกระทำการโดยไม่ชอบโดยกฎหมาย
ครับ
จึงไม่ใช่เป็นการใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเพราะฉะนั้นจึงมีความผิดตามมาตรา218เมื่อ218แล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยว่า คุณยิ่งลักษณ์เนี่ย จะต้องพ้นไป เฉพาะตัว แต่ขณะเดียวกันเนื่องจากเรื่องการย้ายคุณยิ่งเป็นศรีนั้นมีการนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีด้วย
เป็นมติคณะรัฐมนตรี
เป็นมติคณะรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยต่อว่า
ครับ
รัฐมนตรีที่เข้าร่วมประชุมเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่กระทำการต้องห้ามตามมาตรา218ด้วย
แต่นี้
คือเป็นการก้าวก่ายหรือแทรกแซง
ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าการตัดสินในคราวนี้เนี่ย เงื่อนเวลามันล่วงเลยมาถูกไหมครับ
ครับ
ล่วงเลยมาถึงวาระที่ยุบสภาแล้ว
ครับ
อยู่ในช่วงรักษาการ
ครับ
การรักษาการจริงๆในกฎหมายจะไม่มีอาจจะเขียนว่าปฏิบัติหน้าที่
ครับ
ในฐานะที่เป็นนายกเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
เมื่อตัดสินในระหว่างเงื่อนเวลาที่มีการยุบสภาแล้วเนี่ย
ครับ
ผลจะเป็นยังไงครับ
เมื่อคือผลอย่างนี้ฮะหมายความว่าเมื่อมีคำยุบสภาแล้วเนี่ย 181ก็ได้กำหนดไว้แล้วว่า
ครับ ครับ
คณะรัฐมนตรีเนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่าง ยกเว้นในเรื่องตามที่มาตรา181ได้กำหนดไว้ซึ่งได้กำหนดไว้ทั้งหมด4กรณี
ครับ
เช่นไม่กระทำการอำนวยการใช้อำนาจแต่งตั้งหรือโยกย้ายข้าราชการซึ่งมีตำแหน่งเงินเดือนประจำ
ครับ
นะฮะ อันนี้ ซึ่งกรณี จะมีการแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยก็จะต้องเห็นชอบจากกกต.
ครับ
กรณีที่2ก็คือไม่กระทำการอามีผลเป็นการอนุมัติให้ใช้จ่ายงบประมาณสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น เว้นแต่จะได้รับความเห็นชอบจากกกต.ก่อน
ครับ
3. ไม่กระทำการอันมีผลเป็นการอนุมัติงานหรือโครงการหรือมีผลเป็นการสร้างความผูกพันต่อรัฐมนตรีชุดต่อไป
ครับ
และประการสุดท้าย 4. ไม่ใช้ทรัพยากรของรัฐหรือบุคลากรของรัฐเพื่อกระทำการใดซึ่งจะมีผลต่อการเลือกตั้งและไม่กระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนข้อห้ามตามระเบียบที่คณะกรรมการเลือกตั้งกำหนด
ครับ
ก็แปลได้ว่า คณะรัฐมนตรีรักษาการนั้น สามารถมีอำนาจหน้าที่ทำเหมือนกับครม.ซึ่งก่อนยุบสภาได้หมด
ครับ
เพียงแต่ยกเว้น4ข้อตามที่ผมกล่าวมาแล้วทำไม่ได้
ครับ
ซึ่ง2อนุแรกเนี่ยจะทำได้เช่นกรณีแต่งตั้งยกย้ายหรือการอนุมัติงบประมาณฉุกเฉินเนี่ยจะต้องให้ครม.กกต.เห็นชอบก่อน
ครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าการชี้คราวนี้เนี่ยนายกกับรัฐมนตรี9คน
ครับ
หมดไปเหลือ24คนเนี่ย
ครับ
24คนนี้สามารถที่จะรักษาการต่อไปได้
คืออย่างนี้ฮะ ที่เหลือเนี่ยรัฐมนตรีที่ไม่ได้เข้าประชุมเนี่ยอันนั้นเขารักษาการรัฐมนตรีต่อไปได้
ครับ
แต่ประเด็นถามว่าแล้วเขาจะเข้าประชุมในฐานะคณะรัฐมนตรีได้ไหมคำตอบคือไม่ได้
อืม
เพราะว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 171 ได้ระบุไว้ชัดเลยว่า
ครับ
คณะรัฐมนตรีประกอบด้วย
ครับ
นายกรัฐมนตรี1คน
ครับ
และรัฐมนตรีอีกรวมแล้วไม่เกิน
ครับ
35ก็แสดงว่าหัวใจสำคัญอ่ะคือต้องมีนายกในขาดไม่ได้เลย และก็ประกอบด้วยรัฐมนตรีซึ่งรวมทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน35คน
ครับ
แต่เมื่อนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าให้สิ้นสุดสภาพการเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยจึงเท่ากับว่าณขณะนี้เราไม่มีนายก
ครับ
พอไม่มีนายกปุ๊บเนี่ยก็เท่ากับว่าคณะรัฐมนตรีนี่ไม่มีแล้ว
อืมครับ
เพราะฉะนั้นจะมาประชุมในคณะรัฐมนตรีไม่ได้เพียงแต่ว่ารัฐมนตรีที่ไม่ได้เข้าร่วมประชุมในการโยกย้ายคุณถวิลเนี่ย
ครับ
ยังคงมีอำนาจเฉพาะในอำนาจของตัวรัฐมนตรีซึ่งกฎหมายกำหนดไว้ว่ารัฐมนตรีคนเดียวสามารถทำได้เลยเขาทำได้เฉพาะในตำแหน่งรัฐมนตรีคนเดียวเท่านั้น
เป็นเฉพาะตัวบุคคลเท่านั้นใครอยู่กระทรวงไหนก็ทำได้ให้กระทรวงตัวเองแต่ที่ประชุมครม.ไม่มีแล้ว
เฉพาะตัวบุคคลเท่านั้น ถูกต้อง ไม่มีแล้วเพราะว่าไม่มีนายก
ครับ
เพราะอย่างที่ผมกราบเรียนนะรัฐธรรมนูญมาตรา 171 กำหนดไว้เลยว่าคณะรัฐมนตรีประกอบด้วย
ครับ
นายกรัฐมนตรี1คน และรัฐมนตรีอื่นอีกรวมแล้วไม่เกิน35คน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจสำคัญคือต้องมีนายกซะก่อน
ครับ
ถ้าไม่มีนายกก็ไม่สามารถจะประกอบขึ้นเป็นรัฐมนตรีได้เพราะฉะนั้นจะรัฐมนตรีเหลือจะประชุม ประกอบกันเป็นรัฐมนตรีไม่ได้
ทีนี้ข่าวที่ออกมาบอกว่าที่ประชุมครม.ได้มีการ มอบหมายหรือแต่งตั้งให้นิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาล
ครับ
ทำหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี
ครับไม่ได้ฮะอย่างที่ผมกราบเรียนไงว่า คณะรัฐมนตรีมอบหมายเนี่ยถามว่ารัฐมนตรีที่เหลืออยู่เนี่ยมีนายกไหม
ไม่มี
เมื่อไม่มีแล้วจะมาเรียกคณะรัฐมนตรีได้ยังไง
ไม่ได้
เพราะในเมื่อ171อ่านดูเขียนไม่ชัดนะ171รัฐธรรมนูญเขียนไม่ชัดเลยว่า รัฐมนตรีประกอบด้วยนายกรัฐมนตรี1คน
ครับ
ไม่ใช่เขมรนะท่านเหมือนสองคนนะแต่ประเทศไทยเนี่ยนายกรัฐมนตรี1คน
ครับ ครับ
และรัฐมนตรีอื่นอีกรวมแล้วไม่เกิน35คนเพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีนายกรัฐมนตรีเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
จึงไม่สามารถเป็นคณะรัฐมนตรีได้เพราะฉะนั้นรัฐมนตรีที่เหลือเนี่ยจะมาอ้างว่าคณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งคุณ
ครับ
นิวัฒน์บุญทรงไพศาลเนี่ย ทำไม่ได้และไม่มีผลตามกฎหมาย
ทีนี้ต้องถามอาจารย์ล่ะเพราะว่าอาจารย์ได้ฟัง นักกฎหมายคุยในเชิงนี้ถ้าในเชิงการเมืองเนี่ยเมื่อนายกรัฐมนตรีไม่มี การจะปฏิบัติหน้าที่แต่งตั้งใครมาทำหน้าที่แทนทำไม่ได้ แต่กรณีที่คุณยิ่งลักษณ์หลังจากศาลชี้แล้ว มาออกโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจเนี่ย ใช้อำนาจอะไรอาจารย์
คือ เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องกฎหมายและการปกครองใช่ไหมคะแล้วก็คือนักกฎหมายพูดเนี่ยชาวบ้านทั่วไปบางทีเข้าใจยาก
ครับ ครับ
นะคะพูดชัดๆเลย
เลยต้องเอามาสองคน
ว่า
<laughs> ช่วยแปลรหัสให้ด้วย
ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคือหัวหน้ารัฐบาล
<laughs> ครับ
นะคะหัวหน้ารัฐบาลเป็นคนแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี แล้วโดยทางการปกครองเนี่ยหัวหน้ารัฐบาลหมดสภาพ
ครับ
คณะรัฐมนตรีก็หมดสภาพไปด้วย
ครับ
อยู่แล้วนี่มันก็
เพราะฉะนั้นคณะรัฐมนตรีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีครับ
คือเรียกได้ว่ารักษาการทั้งหมดนั่นแหละ
ครับ
นะคะแล้วยิ่งเนี่ยหัวหน้ารัฐบาลรักษาการทำผิดเนี่ยโดยมารยาทและจิตสำนึก
อืม
ถ้าเป็น นายกรัฐมนตรีในทวีปในแอฟริกานะเขาลาออกไปชาติหนึ่งแล้วเอางี้เลย
ลาออกแล้ว ครับ
เขาลาออกไปชาติหนึ่งแล้วแต่บังเอิญ
ไม่ต้องรอ ให้กฎหมายมาชี้
ไม่ต้องรอนี่เลยนี่ซ้ำแล้วซ้ำอีกทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ยังด้านอยู่เนี่ยนะคะแล้วทำให้บ้านเมืองเนี่ย
ครับ
อะไรอ่ะติดอยู่ในกับ ถูกไหมคะก็จะมีคนเถียงบอกว่าเอ้างั้นก็ในเมื่อยุบสภาแล้วเนี่ยก็เลือกตั้งทีนี้เลือกตั้งเนี่ยก็อย่างที่เราเห็น
ครับ
ถูกไหมฮะสถานการณ์วันนี้เนี่ยมันอยู่ในสภาวะ ที่บ้านเมืองไม่ปกตินะคะทีนี้พอมาดูบอกว่า มีหลายคุณทำผิดซ้ำอีกแล้วนะ
ครับ
คือนายกรัฐมนตรีเนี่ยกฎหมายรัฐธรรมนูญไทยเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนว่าคนที่จะทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีหรือหัวหน้ารัฐบาลได้ต้องเป็นสส
ครับ
จะเป็นสสแบบปาร์ตี้ลิสต์หรือว่าจะเป็นสสแบบเขตนะคุณนิวัฒน์ธำรงไม่ได้เป็น
ครับ
นะคะแล้วก็มันก็จะเห็นความผิดปกติอยู่เรื่อยแหละใช่ไหมคะ
ครับ
นายกรัฐมนตรีหมดสภาพแล้วใช้สิทธิ์อะไรไปใช้รวมการเฉพาะกิจมานายกรัฐมนตรีพบประชาชนไม่ต้องพบแล้วไม่มีใครอยากพบ
ครับ มีข่าวที่ออกมาก็คือวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเวลา 16 นาฬิกา
อืม
4 โมงเย็นนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้ออกแถลงการผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 โดยใช้ตำแหน่งว่าอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ
อืม อืม
โดยการแถลงการได้ระบุว่าได้เพียรพยายามในการปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายที่ได้แถลงต่อรัฐสภาเพื่อให้คนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
และเพื่อให้ไทยมีบทบาทในอาเซียนอย่างเต็มภาคภูมิ คือในการแถลงเนื้อหาก็ว่าไปแต่คำถามคือ ทันทีที่ศาลชี้ นายกไม่มีสิทธิ์ใช้กรมประชาสัมพันธ์อีกแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่มี คือ
และการให้ใช้นี่ผิดต่อหน้าที่เลยนะ
ใช่ไหมครับ ผิด
อย่างนี้เนี่ยนะคะออกมาว่า
ครับ
ทั้งโดยรูปแบบและเนื้อหา
ครับ
รูปแบบคือการที่นายกต้องการจะสื่อสารถึงประชาชนโดยใช้สื่อของรัฐ
ครับ
นี่นะคะก็ผิดอยู่แล้วเพราะหมดสภาพแล้วนะคะแล้วยังมีเนื้อหาในนั้นอีกเนื้อหาในนั้นบอกว่ายังไม่ได้ทำอะไรที่ทำให้ประโยชน์บ้านเมืองเลย2 ปีกว่าๆมานี้ยังวอดวายไม่พอหรอคะ
ครับ
นะคะดิฉันตรงมากนะคะ
<laughs> บอก ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเหตุผลหนึ่งเนี่ยจะได้เห็นเลยว่าศาลปกครองเนี่ยนะศาลปกครองเนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะว่า ข้าราชการที่เป็นข้าราชการการเมืองนะคะข้าราชการประจำเหล่านี้เนี่ยเวลาทำผิดต่อประชาชน นะประชาชนเนี่ยจะไปฟ้องข้าราชการฟ้องยากนะคะฟ้องนักการเมืองฟ้องยากเพราะฉะนั้นศาลปกครองหรือ
ครับ
Civil Court เนี่ยเกิดขึ้นมาด้วยนี้แล้วไม่ได้มีเฉพาะประเทศไทยนะคะมีหลายๆประเทศถือเป็นการให้ความรู้ไปด้วย
ครับ
นะคะ